สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Teardown นะครับ วันนี้เราก็จะมาซื้อของกันในห้างนะครับท่านผู้ชม อ่า วันนี้เราเข้าห้างเราจะมาซื้อของใช้ในบ้านซะหน่อย เนี่ยโอ้โหของในห้างที่แบบของในห้างที่แบบอุปกรณ์ครบครันนะ เออมีทั้งแบบโต๊ะเก้าอี้อะไรพร้อม แบบมีรถขายในห้างก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าเสียงอะไรเอ่ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย มันมีไดโนเสาร์อยู่ในห้างได้ไงเนี่ย บ้าน่า เดี๋ยวก่อน ขอขึ้นรถหนีก่อนแล้วกัน โอ้โห เดี๋ยวทีเล็กเองมาอยู่ในห้างได้ไงเนี่ย โอ้ยมันไล่มาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวรถขับยากเหลือเกิน อุ้ย ก่อนนะ เดี๋ยวทีเล็กมันโมโหหิวมาจากไหนวะเนี่ย โอ้มันเดินตามมาแล้ว เราต้องหาทางหนีออกจากที่นี่นะทุกคน เอาละตอนนี้เราอยู่โซนไหนของในห้างเนี่ย พวกชั้นวางของนะ มีรถขับฟรีแต่ รู้เจ้าทีเร็กสี่มันยังโมโหไล่เราไม่หยุดเลย นี่ เราลงเดี๋ยวเราต้องลงไปจัดการมันหน่อยละ โดยการใช้ นี่ เครื่องคอมพิวเตอร์เหรออุ้ย ที่พัง เราจะจัดการโยนใส่มันนะ ว่าไงเจ้าทีเร็กเอาไปอุ้ยไม่โดนขอโทษขอโทษ เอาโคมไฟไปกิน ขอโทษขึ้นรถก่อน วิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว แบบนี้ต้องเจอเก้าอี้สำนักงานไปหน่อยเออ ไม่โดนอีกแล้ว โต๊ะไป แล้วขอวิ่งก่อนละกันมันมาไวไวเกิน นี่นี่นี่เรามี นี่ตู้เย็นครับ เราจะใช้ตู้เย็นฟาดใส่หัว นี่ตู้เย็นเขียว เอานะ หนึ่งสองสาม <laughs> ปาไปโดนไอ้ตู้ เอาไป อะไรวะเนี่ย เอาไปอีกตู้หนึ่งเออ โดนโดนขามานะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาละวิ่งก่อนวิ่งก่อน นี่ตรงนี้โซนห้องครัวอีกแล้ว เราหาอย่างอื่นบ้างนะ เออเป็นอะไรดี นี่ครับ ใช้เป็น ตู้กับข้าว มาเจ้าทีเล็กโดนไป <laughs> ไม่โดน เอาไปทางชั้นวางของขึ้นรถหนีก่อนแล้วกันไปแล้ว <laughs> ขับชน เดี๋ยว เดี๋ยว รถจะพังอย่าเพิ่งพังก่อน เฮ้ย โหนี่มันเตียงโซนเตียงนอน เอาละ ไหนเจ้าทีเล็กเก็บไปไหนละ นี่ เป็นไงล่ะ ติดละสิ มาไม่ได้เอาเก้าอี้ไปกิน เอาเก้าอี้ไปกิน เอาไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตู้เสื้อผ้าด้วยเอาไป มีบนฝ่ามาได้ เตียงนอนเอาไปอีก อุ้ยเออลื่นลื่นลื่นเป็นไงล่ะลื่น เอาเตียงไปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองมาขอขับรถหนีกัน งั้นดิฟดิฟ <laughs> ชนชั้นวาง เอาละ เอาเตียงเขียวไปอีกอันไม่โดน นี่เตียงม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมาไกลแล้วขอวิ่งก่อนนะ นี่นี่นี่สิ่งของน่าสนใจทีวีจอแบน เอาไป เฮ้ยทำไมว่าวบ่อยกันเออเดี๋ยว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 โอ้โหรถกระเด้ง ไปแล้วไปแล้ว รถอย่าเพิ่งพังก่อนนะ นี่เรามาไกลๆ เอานี่ไปกินหน่อย กล่อง เฮ้ยเดี๋ยวกล่องมันเบาบางเหลือเกินไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยน เป็นตู้แล้วกัน มาเจ้าทีเล็ก เอ้ย โอ้ยแบบกล่องนี่มัน พังง่ายมาก นี่ ออกไป ฉันทวางของ เป็นไงล่ะ วิวิมันเจ็บไม่เยอะหรอกนะเนี่ย แขนมันหายไปข้างแล้วพุงมันแหว่งแล้ว เราก็ต้องวิ่งไปหาอย่างอื่นก่อนนะ เอ้ย มันถึกกันจริงๆทีเล็กเนี่ย จะรอดกลับบ้านไหมเนี่ยวันนี้ เอาเก้าอี้คุณยายไปหน่อยเอาไป <laughs> ป่าไปโดนเอาไปอีก เดี๋ยวโกรธอะไรวะเนี่ย เก้าอี้ไปอีก เดี๋ยว ขอวิ่งกันแล้วกันเอาละเจ้าทีเล็กมัน มันจะค่อนข้างที่แบบจะแข็งแกร่งเหลือเกินเอานี่ไปกิน เอาของเล่นเด็กไปกินเอาของเล่นเด็กไปกินอุ้ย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 ติดติดติด <laughs> ออกมาก่อน โกงออกมาก่อน มันจะกัดกิน เกือบตายแล้วเราเมื่อกี้ เฮ้ยถึงทางออกแต่ทางออก นั่นมัน มีสไปโนซอรัสอยู่ อะไรเนี่ย ทางข้างหน้าทางข้างหลังเลย เอาไปกิน โอ้ ตัวนี้มันถึกมาก เดี๋ยวขอวิ่งไปทางนี้ก่อน ผมมันมีสองตัวท่านในห้าง เอาเรามาชนกันเองละ เอาไปไปกิน <laughs> เอาละชนกันเองอุ้ยเหมือนสไปโนซอรัสมันจะล้มไปแล้ว เอาละทางแคบแกๆจะเข้ามาไม่ได้แน่ เป็นไงล่ะอุ้ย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  เดี๋ยวก่อน เอากล่องไปกิน เอาฉันวางของไปด้วย เหมือนเจ้าทีเล็กตัวนี้มันถึกมาก อุ้ยห้างนี่พังเละหมด นั้นแกต้องเจอ รูปภาพเอารูปภาพหยิบไม่ได้ ฉันวางของเหมือนกันเอาไปเอาไป เสร็จซากไป โอ้ โซฟาไปกินอีก เหมือนมันจะถึงมากเลยทุกคน ผมว่าเราต้องใช้อาวุธพิเศษหน่อยละ จากในห้าง นี่ครับ เลื่อยเชนซอแมน เอาละคราวนี้ แต่แต่เราจะเข้าไปใกล้ยังไงดี อุ้ย เลื่อยหนีเลยว้า เผลอแป๊บเดียวนะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยมันกินเราเสร็จแล้วมันเป็นอะไรตายวะเนี่ยติดคอตายวะเนี่ย ไงล่ะ สรุปนะ ทีเล็กมันตายเพราะกินผมติดคอไปติดคอตายไงล่ะ นี่เจ้าทีเล็กผ่าชันสูตรศพหน่อยสิ เอาล่ะ ขอเลื่อยคอหน่อยทีเล็กนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออผ่าท้องด้วย ชำแหละไดโนเสาร์นะครับ ล้างแค้นนี่เป็นไงล่ะบางอาจกินฉันเข้าไป ขอดูหน่อยสิอะไรติดคอไหมฮะนายอ่ะ เอาละคราวนี้ คราวนี้เราก็จัดการเข้าจับกับเจ้าทีเล็กไว้ได้นะคะในห้าง แต่เราก็ต้องหาทางออกไปก่อนนะ ไอ้สไปโนซอรัสก็ตายเรียบร้อย โหแต่ห้างนี้เละมากเลย แต่เรา เหมือนจะหลงทาง ตอนนี้ นี่ปาโทรศัพท์หาทางออกนะ นี่ไงเจ้าสไปโนซอรัส แต่มันโดนเจ้าทีเล็กตัวเมื่อกี้เหยียบนะ เป็นไงล่ะสมน้ำหน้ามันบังอาจดักทางออกไป เราก็ทำการ เผาฌาปนกิจไปเลยนะฮะ อุ้ยไฟลวกไฟลวกนี่กัน เอาละทางออกอยู่ทางข้างหน้านี่เอง ไอ้ห้างนี้ก็ หมดประโยชน์แล้วล่ะเราก็ทำการเผาทิ้งนะ เออ เอาละลาก่อน เจ้าพวกไดโนเสาร์หน้าโง่ ได้เวลากลับบ้านแล้ว รีบทางไหนวะเนี่ย ลงลิฟต์มาถึงแล้วไปหารถเราหน่อยเดี๋ยวแต่ เดี๋ยวก่อนนะ มีไดโนเสาร์แรปเตอร์อีก มันดักทางออกไว้ อุ้ย เราต้องรีบขึ้นรถเราก่อนละ นี่ไงรถซิ่งเรา หมายเจ้าแรปเตอร์ ชนหน่อย แต่รถแต่รถเราพัง ชนอีก อุ้ย อุ้ย ชิบหายละชิบหายละเขาวิ่งกัน รถสปอร์ตเราพังไปแล้ว ขึ้นรถตู้เลยแล้วกัน อุ้ยมาแล้วมีทั้งสี่ตัวแรปเตอร์ เจอชนไปหน่อย มันไม่เป็นไรดิ อุ้ยอ่า นี่มันกัดทะลุรถเลยครับ มาคราวนี้แรปเตอร์ต้องเจอโทรศัพท์ฉันหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโทรศัพท์ อุตส่าห์หยิบออกมาจากห้าง เหมือนเมื่อกี้โทรศัพท์จะไม่ได้ผลนะเราก็ต้องใช้ ปืนไฟกันหน่อยละเอาละเดี๋ยวเราจะใช้ปืนไฟกันนะ อ่านี่ปืนไฟ ไหนจ้าแรปเตอร์มาสิ พวกแกชอบความรุนแรงใช่ไหมล่ะฮะ ให้ฉันใช้ความรุนแรง เอาไฟไปกิน ดูเหมือนมันทนไฟเดี๋ยวเอ็งจะทนไฟไปไหน เฮ้ยไม่เป็นไรเลยเหรอเพื่อน ขอวิ่งก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีอาวุธอะไรใช้ได้บ้างเนี่ย นี่ปืนเกลลิงกัน วิ ได้ผลว่ะกระบอกนี้ทุกคน โอ้ไม่กี่นัดตายโอ้หวานหมูเลยแบบนี้ บอกเลย ไหนไม่ไหวแล้ว ขับรถบรรทุกไล่นี่เหลืออีกสองตัวทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราล่อไปข้างนอกเดี๋ยวเราจะใช้อาวุธนี้ดีกว่า airstrike ยิงใส่มันเลยนะ อุ้ยติดติดติด อย่าเพิ่งมากิน ตามมาฉันจะใช้เรียกกำลังเสริม เฮ้เฮ้ไงล่ะเป็นไงล่ะตามฉันมาสิ พ่นสเปรย์ใส่อุ้ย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 ตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วตามมาแล้วเออพ่นสีใส่ซะหน่อย raptor สีเหลือง <laughs> มันติดอะไรวะเนี่ย ตามมาตามมาเจ้า raptor เอาละเดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนรถบรรทุกนะ แล้วเราก็จะใช้ นี่ครับเรียกเพื่อน airstrike เพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เดี๋ยวมันจะมากินรถฉันแล้วเพื่อน เอาละ เจอแล้วเป้าหมายแล้วครับ raptor ตัวสีเหลืองและตัวเล็ก เดี๋ยวเราก็จะใช้ปืนกลยิงมันก่อนนะ อุ้ยไม่โดนไม่โดน อุ้ย เป้าบังนี่หว่า เดี๋ยวเครื่องบินเองบินไปไหน raptor raptor มันดักรออยู่เฮ้ยแต่แต่แต่มันโดนยิงตายไปแล้วตัวหนึ่ง เอาละ คราวนี้จะใช้ เอายิงเป็นปืนใหญ่แทนนะครับ เจอเป้าหมายแล้ว อยู่หน้ารถบรรทุก โดนไป ตูมโอเค <laughs> raptor ก็เดินมาถึงนี้ อุ้ย ตก map ไปข้างล่างเป็นไงล่ะ ทะลุ map คราวนี้เราก็ได้กลับบ้านอย่างสมใจนะครับผม ขอบใจมากเพื่อน air support นี่มันดีจริงๆ เอาละก็ เราก็ทำการกำจัดไดโนเสาร์หมดห้างเลยนะไอ้พวกชอบมาดักกินเราเนี่ย แต่เราก็โดนกินไปครั้งสองครั้งเนี่ย เออ เอาละถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปมีลงเกือบทุกอาทิตย์นะ เจอกันคลิปหน้าครับผม